ถ้าคุณไม่มีความกล้า คุณก็จะพลาดโอกาสดีๆหลายอย่าง 舞台再大，你不敢上台，你永远是个观众。舞台再大，เวทีจะใหญ่แค่ไหน 如果你不敢上台，ถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้าขึ้นเวที你永远是个观众 คุณก็จะเป็นผู้ชมตลอดไป机会再大，你不敢去闯，永远发挥不了优势。机会再大 โอกาสจะมีมากแค่ไหน你不敢去闯 คุณไม่กล้าที่จะบุกเบิกหรือไปไขว่คว้า永远发挥不了优势 ก็จะไม่สามารถแสดงถึงจุดแข็งของตัวเองออกมาได้ และข้อสุดท้าย平台再好，你没有胆量参与，永远赚不到钱。平台再好 แพลตฟอร์มคุณจะดีแค่ไหน你没有胆量参与 คุณไม่มีความกล้าที่จะไปใช้มัน永远赚不到钱 ก็จะหารายได้ไม่ได้สักทีหนึ่ง
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาจีนเพื่อธุรกิจแบบระยะยาวตลอดชีพ สามารถทัก inbox เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้นะคะ